สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าอ่ากรุณาดับเครื่องยนต์ด้วยครับผม
เอ่อผมจอดแป๊บเดียวเองนะครับ ประมาณห้านาทีสิบนาทีนะครับผม
โอ้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า อ่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ
อ้าว ผมไม่รู้นะครับ นึกว่าเอ่อจอดอ่าประมาณห้านาทีสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวก็จะออกแล้วครับผม
อ่าสาเหตุมันเป็นมะเร็งปอดได้นะครับ สะสมในเลือด เป็นอัมพฤกษ์ได้นะครับ
อ๋อ ผมไม่รู้นะครับ ผมเพิ่งรู้นะครับนี่นะครับผมครับ ผมต้องดับเครื่องใช่ไหมครับ
ครับ ครับดับเครื่องครับผม
ครับผม ขอบคุณครับที่เป็นห่วงผมนะครับ ที่ช่วยกัน ดูแลรักสิ่งแวดล้อมนะครับ
君の虜になってしまえば君の虜になってしま
ครับดับเครื่องครับผม
ครับผม แล้วผมต้องลงไหม ลงลงลง ครับผมเพิ่งรู้นะครับนี่นะครับผมครับ
君の虜になってしまえば。